สัมมาสัมพุทธัสสะ
โอเคครับพี่น้องบรรยากาศไหว้เวทีเช้านี้ครับผม
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สาธุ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 คุณครูบาอาจารย์ คุณผู้ปกปักรักษา ปู่ย่าตายาย เจ้าภูมิเจ้าที่เจ้าฐานเจ้าฟ้าเทวดา เจ้าแม่นางธรณี ที่เป็นแผ่นอยู่ในนี้ที่ศิลปินภูไทได้ขอยืมตรงนี้ ปักหลักเวทีทำการแสดงทำการซ้อม มื้อนี้วันนี้เป็นฤกษ์งามยามดี ลูกหลานจะได้ขึ้นเวทีเจ้าแม่นางธรณีเจ้าภูมิเจ้าที่เจ้าฐาน จงมาเป็นสักขีพยานว่าเวทีนี้เป็นเวทีของศิลปินภูไท ขอหยิบยืม สถานที่แห่งนี้เป็นที่ตั้งแห่งซ้อม อย่าถืออย่าโกรธอย่าเกลียดอย่าเคืองให้อภัยลูกภัยหลานทำมาค้าขึ้น10บาทสาหาบาทลือมองนี่ปักกลุ่มสุขเย็นมองนี่มองดีมองงามมองนี่มองเจริญรุ่งเรืองมองนี่ ตั้งเวทีแล้ว เจริญรุ่งเรือง ทำมาค้าขึ้นลูกหลานจะได้มาขอหยิบยืมเอามองนี่เป็นสถานที่ ตั้งเวทีเป็นสถานที่ซ้อม ซ้อมแล้วอย่าขัดอย่าข้องอย่าคาซ้อมแล้วราบรื่นส่วนสุยางความเจ็บบ่ได้ความไข้บ่มีเด้อสาธุสาธุสาธุเจ้าภูมิเจ้าที่เจ้าฐานเจ้าแม่นางธรณีปกปักรักษาลูกหลานทีมงานศิลปินทุกผู้ทุกคน ซ้อมแล้วเปิดวงแล้ววันที่หนึ่งขอให้โด่งดังทั่วฟ้าเมืองไทย งานหลั่งไหลเข้ามาอย่าเว้นอย่าขาดสาธุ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 
หลวงพ่อก็กล่าวคำไหว้เสร็จแล้วนะครับพี่น้อง ครับ สวัสดีครับ ปังๆครับผม ปีนี้มาไล่อย่าให้ต่ำกว่าหลัก7ครับเอ้ย7 บาท <chuckles> 7 หลัก7 หลัก7 หลัก
เจ็ดหลักเถอะ
อย่าลืมน้องเด้อคันได้ฮอด7 หลักปานใดก็ได้
สาธุให้ได้นะแม่
สาธุเด้อ
ได้ทุกปีเลย
แม่นบ่
แม่น
ได้ยังไง
7 บาท
โอ้ย ปีหน้าเขาจะเป็นซะหมอลำเขาเป็นตลกนะปีหน้าเนาะ
แสดงครับเสร็จแล้วขึ้นบนเวทีเลยนะคะ
ได้ครับ
ชั้นหนึ่งเลย
เอ้าพี่มาทำไมคะ
แล้วก็ B C
มาสมัครงาน
อ๋อเป็นพนักงานติดตั้งเวทีเหรอคะ อ๋อโอเคค่ะ ค่ะค่ะสาธุค่ะ น้องครับเข้าครับครับผม
ถ่ายรูปหน่อยนะ
อะไรนะครับ
ขอถ่ายรูปหน่อยนะถ่ายรูปให้พี่หน่อยนะ
อ๋อได้ได้ได้ค่ะได้ได้ ค่ะ
ครับ คนที่จะ
ถ่ายแล้วลงเลย
ค่ะ
ครับ ทำยังไง
ได้ครับ
ภาพสวยงาม ทำอย่างไรถึงจะได้ พี่ยูโอเคมา หน้าที่พี่ยูต้องเป็นแบบนั้น
อันนี้ก็จะเตรียมรำบวงสรวงบนเวทีนะครับ อะไรพี่
น้ำตาแตกตาแตก
เต เขาว่าเป็นน้ำตาคิดว่าเป็นอย่างอื่นมากกว่า
ชั้นที่ยืนขอให้เป็นนักแสดงหมอลำได้ไหมครับ ชั้นนั้น เซต A จัด blocking ข้างหน้าเลย แล้วยืนชั้นบันไดยืนได้ลูกเซต A 30 กว่าคน B C ข้างบนเลยลูก standby ให้เป็น
พี่เจน สวยมาก เอ้ยไม่เห็นหน้าเห็นตา อีกอันหนึ่งกับกำลังสีทายรูปพี่น้องครับผมเอออ่ะยันแต่บ่ได้รูปงามเด้ พลังคนก็ได้ อ่านแต่ว่า ได้บ่บุ ได้ไหมเอื้อย
ขึ้นไปหมดใช่ไหม
พี่
แสบตา
บ่ได้ซึ้งงั้นแสบตานะ
มาร์คนะครับหัวหน้ามาร์คด้วยครับ
โอ้โห ยิ่งใหญ่อลังการนะครับ
ศิลปินก็ขึ้นครับครูไม่ได้ขึ้นครับ บุญเติมก็ขึ้นนะครับบุญเติมสวยมากเลย
อืม อือฮึ ทีมงานเท่าไหร่ให้พี่น้องครับปีนี้ ขอให้มีงานเข้าเยอะๆขอบคุณนะครับ
น้องๆเซต A ลูกดูพวกแถวหลังหน่อย3 4อ่ะเซต C เซต B อ่ะยืนให้เป็นลูกตอนนี้คือยืนให้เต็มเวทีแต่ยืนสับปากกันให้ดูสวยงามลูก
พี่ดูสิครูแก้วดู เขาไม่รู้เรื่องอะไรเลย ไม่เป็นระบบเลย
ขยายมาเนี่ยแผ่นหน้าลำโพงเนี่ยขยายมาได้ลูก ขยายออกมา
เอาคนเก่าเนี่ยมาอยู่ข้างหน้า
เออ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 เก่งมากเก่งมาก บอสบอหารขึ้นไปปานนั่นแม่ไอาย เก่งมากเก่งมาก
จานดนตรีมาพี่เฮา มานั่งน้ำพอผมมานั่งก่อนมาเร็ว
เต็มเวทีคักแมนพี่น้องครับล้นเวทีมาก
มานั่งช่วงอาจารย์ดนตรีเขามาพี่นั่งน้ำเจ้าผม
เอาคือบ่เขาตีหมูอันนี้นะคือบ่เขาตีหมู โอ้ย
โอเคนะ เดี๋ยวเราจะรำด้วยผลงานสามผลงานเพลงเด้อ
มันยังไม่ได้ไหมพี่มันยังไม่เต็มเลยนี่ตรง
อะไรนะ
เนี่ยหน้าลำโพงนี่ไม่มีใครมาอยู่อ่ะตรงเนี้ย
นี้ก็ยังไม่มา ก็เป็นอย่างนี้แหละฝึกก็ฝึกก็เป็นอย่างนี้แหละ
ขยาย
สวัสดีครับ
คือว่าตะเบิงโลดออกง่ายก็เปลี่ยนแบบนี้แหละ เห็นไหมไม่อยากจะมีใครมาอยู่เลย ก็เลยงง
เดี๋ยวกำลังจะรำบวงสรวงบนเวทีนะครับพี่น้อง
หน้าตู้ต้อง5 คน
ทีมงานเยอะมากใช่ครับทีมงานเยอะมาก
คุณไปออกไปข้างหลังคุณ มันยังไม่เป็นระบบพี่ไปจัดคิวเลยพี่เห็นปะ มันไม่ได้
ยิ่งใหญ่มากนะครับบอกเลยว่ายิ่งใหญ่อลังการจริงๆครับงานนี้บอกเลยนะครับว่าสุดยอดมากครับพี่น้อง
โอ้ยมีแต่คนไม่เป็นงานเลยเนี่ย ขึ้นไปจัดเลยเอาไม้นี่
โอเคครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับ
เอาไม้ขึ้นไป